หน้ากากปีศาจโอนิโยะ คำสาปที่ฆ่าผู้สวมใส่ภายใน สี่สิบเก้า วัน ถ้าหน้ากากคือเครื่องประดับของมนุษย์ แล้วอะไรคือเครื่องประดับของปีศาจ หน้ากากอาจเป็นเพียงของตกแต่งในสายตาของคนทั่วไป หรือเป็นของประกอบการแสดงในสายตาศิลปิน แต่สำหรับชาวญี่ปุ่นบางกลุ่ม โดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ยังคงรักษาความเชื่อดั้งเดิม หน้ากากบางชิ้นมีชีวิต หนึ่งในตำนานที่ถูกเก็บงำไว้ และไม่ปรากฏในคู่มือการท่องเที่ยวหรือหนังสือเรียน คือเรื่องของ หน้ากากปีศาจโอนิโยะ หรือในภาษาญี่ปุ่นว่า โอนิโยะซิเมน หน้ากากแห่งโลกของปีศาจ หน้ากากที่ไม่ใช่แค่สื่อกลางของความชั่วร้าย แต่คือประตูบานหนึ่งสู่ยมโลก ทุกคนที่ใส่มันจะต้องตายใน สี่สิบเก้า วัน คำสาปจากนางรำ เรื่องราวของหน้ากากโอนิโยะย้อนกลับไปได้ถึงยุคเฮอัน คศ เจ็ดเก้าสี่ ถึง หนึ่งหนึ่งแปดห้า ในช่วงที่ศิลปะโนและคาบุกุเฟื่องฟูในวังหลวง ตำนานกล่าวถึง อากิราโยะ หญิงสาวนักรำในราชสำนักที่ได้รับชื่อเสียงอย่างล้นหลามเพราะความงามและความสามารถ แต่เบื้องหลังเธอคือผู้หญิงที่หลงใหลในศาสตร์ต้องห้าม และพยายามรักษาความงามด้วยการสังเวยวิญญาณหญิงสาววัยแรกแย้ม เมื่อความจริงปรากฏ เธอถูกตัดสินประหารโดยไม่มีศพฝัง และหน้ากากที่เธอใช้ในการร่ายรำครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นหน้ากากปีศาจแดงแบบโอนิ ถูกฝังไว้กับเธอ แต่ในคืนฝังศพ ชาวบ้านรายล้อมวัดกลับเห็นหญิงหน้ากากแดงยืนอยู่ริมป่า แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วัน ผู้ที่มีส่วนร่วมในการประหารอากิราโยะตายทีละคนด้วยอาการที่แปลกประหลาด หน้ากากจะเลือกเจ้าของและไม่ปล่อยไปจนกว่าจะตาย มีบันทึกในยุคเอโดะว่ามีพระลูกวัดที่เกียวโตชื่อเอนโดะได้พบหน้ากากไม้แกะสลักสีเลือดในห้องเก็บของของวัด เขานำมาแขวนไว้ในห้องพักของตนเองเพื่อขับไล่วิญญาณร้าย แต่หลังจากนั้นเขาเริ่มฝันซ้ำๆว่าหญิงในหน้ากากมองเขาผ่านกระจก ทุกเช้าเขาจะพบรอยข่วนบนขาและแขนโดยไม่มีสาเหตุ วันที่ สี่สิบเก้า หลังจากได้หน้ากาก เขาฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงจากหอระฆังของวัด โดยไม่มีจดหมายลาตาย ทิ้งไว้เพียงข้อความว่า เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอคือคนที่ถูกโลกทำให้กลายเป็นปีศาจ หน้ากากโอนิโยะกลายเป็นวัตถุลึกลับที่ถูกส่งต่อจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่ง ไม่ใช่ด้วยเจตนาร้าย แต่ด้วยความไม่รู้ ในยุคเมจิ หน้ากากชิ้นนี้ถูกนักสะสมชาวอังกฤษนำกลับไปลอนดอน พร้อมแปลความว่า อาร์ตเอเชียโบราณ แต่หลังจากนำไปจัดแสดงที่บ้านในเซเร ภรรยาและลูกสาวของเขาหายตัวไป เหลือไว้เพียงเงาดำบนผนัง ที่เหมือนคนสองคนกำลังหนีจากอะไรบางอย่าง ตัวนักสะสมเองตายในอีก สี่สิบเก้า วันต่อมาด้วยภาวะหัวใจวาย ทั้งที่สุขภาพแข็งแรงดี หน้ากากหายไปจากอังกฤษนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ก่อนจะปรากฏอีกครั้ง ที่งานประมูลในโอซาก้า ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ลักษณะของหน้ากากต้องสาป มันไม่ได้เหมือนหน้ากากธรรมดา หน้ากากโอนิโยะแตกต่างจากหน้ากากโอนิทั่วไปในญี่ปุ่น โดยมีลักษณะเฉพาะดังนี้ สีแดงเข้มแบบเลือดแห้ง มีรอยน้ำตาสลักไว้ใต้ตาทั้งสองข้าง มีรอยแตกเล็กๆ ที่คล้ายกับรอยยิ้มที่มุมปาก ด้านในหน้ากากมีตัวอักษรจิงโงคุ นรก เขียนด้วยเลือดเก่า ผู้ที่ได้สวมหน้ากากนี้ มักจะไม่ถอดออกเอง แม้พยายาม หลายรายถึงขั้นบอกว่า หน้ากากแนบสนิทกับผิวหนังเหมือนเป็นเนื้อเดียวกัน การท้าทาย ทดลองใส่หน้ากาก และความตายที่ตามมา ในปี สองพันสิบสอง รายการสารคดีญี่ปุ่นรายการหนึ่ง พยายามทดสอบความลี้ลับของหน้ากากนี้ โดยเชิญอาสาสมัครเข้ามาร่วมรายการ หนึ่งในนั้นคือชายวัย สามสิบเอ็ด ปี ชื่อเคนตะ ผู้เชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องลวงโลก หลังจากใส่หน้ากาก เขากลับมีพฤติกรรมแปลก เริ่มพูดกับตัวเอง น้ำเสียงของเขาค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเสียงของหญิงสาว และเมื่อถอดหน้ากากออก เคนตะจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย สี่สิบแปด วันต่อมา เขาถูกรถไฟชนที่สถานีชิบุยะ คำเตือนจากพระสายลี้ลับ อย่าเก็บหน้ากากไว้ในที่ปิด พระลึกลับชื่อโคอิจิโซอุน ผู้ศึกษาคำสาปญี่ปุ่นมากกว่า สี่สิบ ปี กล่าวไว้ว่า หน้ากากคือสิ่งที่ผูกระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ และหน้ากากปีศาจที่ถูกสวมใส่โดยผู้ตายอย่างอาฆาต จะไม่ยอมให้อยู่เฉยๆ มันจะตามหาหน้าใหม่ที่เหมาะสม เขาแนะนำว่า อย่าเก็บหน้ากากโบราณในห้องปิด หรือใกล้หัวนอน ห้ามจ้องตาหน้ากากตอนกลางคืน ถ้าฝันเห็นหญิงในหน้ากากซ้ำเกินสามครั้ง ให้ทำบุญใหญ่และนำหน้ากากไปคืนยังวัด ในปัจจุบันหน้ากากโอนิโยะอยู่ที่ไหน มีรายงานว่าหน้ากากนี้ถูกนำไปไว้ที่ศาลชาติชินโตลับในภูเขาอากิตะ โดยถูกปิดผนึกในกล่องไม้ฮิโนกิ และมัดด้วยเชือกพิธีกรรมแบบชิเมะนาวะ ไม่มีการเปิดให้ผู้คนเข้าชม และพระผู้ดูแลต้องเปลี่ยนเวรทุก สี่สิบเก้า วัน มีข่าวลือว่าศาลชาติแห่งนั้น มีเสียงกรีดร้องจากกล่องทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง หน้ากากคือเงาสะท้อนของความจริงในวิญญาณ หน้ากากโอนิโยะอาจเป็นแค่วัตถุไม้แกะสลักสำหรับคนบางคน แต่มันคือคำเตือนของอดีตสำหรับผู้ที่รู้ประวัติ เมื่อคุณใส่หน้ากาก คุณอาจไม่ได้แค่เปลี่ยนหน้า แต่คุณอาจเปลี่ยนวิญญาณของคุณเอง Exclusive File Top ข้อควรระวังหากพบหน้ากากต้องสาป อย่าสวมใส่หน้ากากโดยไม่รู้ที่มา ห้ามนำกลับบ้านจากตลาดของเก่าโดยไม่มีการชำระล้าง หากมีอาการฝันซ้ำ หรือรู้สึกมีคนเฝ้ามองหลังใส่หน้ากาก ควรนำไปถวายวัดทันที อย่าเผาหน้ากากที่ต้องสาป เพราะเชื่อว่าจะปลดปล่อยสิ่งที่ถูกผนึกไว้ ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับญี่ปุ่นแบบนี้ ฝากกดติดตามพอดแคสต์ของเราด้วยนะครับ ตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูเครื่องรางเลือดจากภูเขาออนเซ็นที่ทำให้คนแขวนไว้ ต้องหายไปในหมอก